ยกไปเลย
นี่ครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้พามาชม สับปะรดนะครับ นี่สับปะรดอาหารน้องช้างนะครับขอบคุณคุณแม่มี่นะครับสำหรับสับปะรดนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นของผู้ผู้นะครับเป็นของแม่อ้อย ของแม่เพนนะครับคุณยายดาวเรืองแม่โบนะครับน้องน้อย นะครับนี่ปุยปุยยายขวัญเมืองยายโมแลนะครับ อ่าขอบคุณนะครับคุณแม่มี่ด้วยนะครับ ทั้งหมดนะครับอยู่บนรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราอาจจะเมาลงจากรถกันนะครับ ยายบ่ได้มานำ
มาได้มาอยู่บ้าน
นี่เขาคัดจุกออกให้พร้อมได้บ่
เขาขัดจุกเอาให้พร้อมเลย อย่างดี
ยังหลายบ่อยู่ล่ะ
หมดแล้ว
เขา เดินบ่เขาไหมนี่
บ่
หมดแล้วถ้าถ้าเขาโทรมาบอกอีกนะเด้อ
เออ
ของผู้ใด
ของหลายคนอยู่ป่ะ ของยายครับ
แล้วต้องย้ายไปก่อน มาลงเอามาลงเอาเดี๋ยวให้เงินเด้อ
เงินแล้วแต่
เอาไว้สร้างเนาะ
มีแต่ปืนลั่นไปแล้ว
ปืนลั่นก็บ่ได้ยาก แต่ได้ยินแต่เสียงจริงๆ ไม่ยากหยัง
แม่น
นี่ครับครบแล้วครับสับปะรดสุกๆแบบนี้เลยนะครับ
ยอดรู้แล้วเนาะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนเย็น
โดนเนาะ
นะครับจะเอาแจกจ่ายไปกับอ่า น้องช้างกันนะครับ รอ น้องช้างเลิกงานก่อนนะครับ